สวัสดีค่ะ มาดูนะคะ วันนี้ก็เจอกันในรายวิชาภาษาไทยกับครูอิงเหมือนเดิมนะคะ เราจะมาเรียนรู้กันนะคะ ก็คือมาทบทวนในแบบทดสอบที่3นะคะ เป็นเรื่องของคำยืมภาษาต่างประเทศนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นหลักนะคะ หลักการย่อความนะคะ เดี๋ยวทบทวนหลักการสังเกตคำยืมภาษาต่างประเทศแบบ รวดเร็วทุกคนช่วยกันตอบโอเคไหมเพื่อที่เราจะได้ไปดูในแบบทดสอบกันนะคะ คำยืมภาษาบาลีจะมีสระกี่ตัว ยกมือขึ้นมากี่ตัว กี่ตัวกี่ตัว8ตัวใช่ไหมคะ8ตัวมีอะอาอิอีอุอูเอโอนะคะส่วนสันสกฤตจะเพิ่มมาอีก6ตัวใช่ไหมคะเพิ่มมาอีก6ตัวอะไรเพิ่มมาบ้างมาดูกันซิมีไอเอารึรือลึกแล้วก็ลือนะคะไอเอารึรือลึลือถ้าเราไปเจอคำที่ผสมด้วยสระไอไม้มลายนะคะเราก็สันนิษฐานได้ว่ามันเป็นคำที่ยืมมาจากภาษาสันสกฤตนะคะแต่ถ้ามันใช้สระไอไม้ม้วนให้เราสันนิษฐานว่ามันเป็นคำอะไรคำอะไรคำอะไรตืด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  คำ ไทยแท้นะคะเป็นคำไทยแท้ต่อไปมาดูถ้าเป็นคำยืมภาษาบาลีนะคะจะนิยมใช้สอเสือนะคะนิยมใช้สอเสือไม่นิยมใช้สอศาลาหรือสอบริสีนะคะแต่ถ้าเป็นสันสกฤตล่ะสันสกฤตก็จะนิยมใช้ถูกไหมคะสันสกฤตจะนิยมใช้สอศาลาแล้วก็สอบริสี นะคะ บาลีมีตัวสะกดแล้วก็ตัวตามที่แน่นอนก็คือเป็นไปตามหลักของพยัญชนะวรรคที่เราท่องกันใช่ไหมคะไก่ไข่ควายข้ามงูจับฉันชูชอเชอหญิงประดักฐานทอเท่ายิงเต่าถูกทิ้งทอทงนายปลาผักพักพุกม้ายายเราเล่าว่าเสือหายแล้วแบบนี้นะคะ แล้วถ้าเป็นคำยืมภาษาสันสกฤตล่ะลูกมีตัวสะกดตัวตามที่แน่นอนไหมคะ มีไม่มีไม่มีนะคะไม่แน่นอน ต่อไป ถ้าในบาลีนิยมใช้ลอจุฬาในภาษาสันสกฤตจะนิยมใช้ตัวอะไรคะ ทอ
นามณโฑ
อะไร ทอนางมนโทนะคะนิยมใช้ทอนางมนโท ถ้า ในภาษาบาลีนิยมใช้ริ ในสันสกฤตนิยมใช้รออะไรคะ
รอหัน
รอหัน ถ้าในบาลีนะคะไม่นิยมใช้พยัญชนะควบกล้ำหรืออักษรนำแสดงว่าในสันสกฤตมันต้อง นิยมหรือไม่นิยมคะ ในบาลีไม่นิยมแสดงว่าในสันสกฤตต้องเป็นยังไง
นิยม
ต้องนิยมนะคะต้องนิยมจำแบบนี้เลยมันจะ ตรงกันข้ามนะคะมันจะตรงกันข้ามต่อไปนะคะเรามาดูคำยืมภาษาเขมรกันหลักการสังเกตคำยืมภาษาเขมรนะคะหนึ่งก็คือมักเป็นคำควบกล้ำนะคะมักเป็นคำควบกล้ำต่อไปนิยมใช้อักษรนำนะคะนิยมใช้อักษรนำส่วนมากเป็นคำราชาศัพท์ ส่วนมากเป็นคำราชาศัพท์มักจะสะกดด้วยจอจานยอหญิงรอเรือลอลิงสอเสือ5ตัวนะคะมีตัวสะกด5ตัวที่ให้เราสังเกตจอจานรอเรือยอหญิงลอลิงแล้วก็สอเสือนะคะ ต่อไปมักใช้บังบัมบันนำหน้าคำที่เป็นสองพยางค์นะคะพยางค์แรกใช้บังบัมบัน อันนี้ก็เหมือนกันในคำสองพยางค์เนี่ยพยางค์แรกจะใช้กรรมคำจำชำดำตำทำนะคะทำนายแบบนี้นะคะแต่คำว่าทำนายเนี่ยมันก็สามารถแผลงได้เป็นคำว่าทายใช่ไหมคะ คำว่าตำรวจสามารถแผลงได้ว่าเป็นคำว่า อะไรลูก
ตรวจ
ตรวจนะคะตรวจชำนาญเป็นคำว่า
ชาญ
ชาญนะคะเก่งมากอ่ะต่อไป เป็นคำแผลงนะคะก็คือถ้ามีผอพึ่งนะคะถ้ามีผอพึ่งอยู่ในคำนั้นให้แผลงเป็นคำว่าประ นะคะให้แผลงเป็นคำว่าประผสมเป็นประสมผจญเป็นประจนนะคะถ้ามีคำว่าประนะคะให้แผลงเป็นคำว่าบันประทมเป็นบรรทมประจุเป็นบรรจุนะคะ ถ้ามีขอไข่ให้แผลงเป็นคำว่ากระ ขดานแผลงเป็นกระดานขโจกแผลงเป็นกระโจกนะคะแล้วก็ไม่มีรูปวรรณยุกต์กำกับด้วยจำไว้ด้วยนะคะต่อไปคำยืมภาษาจีน นะคะคำยืมภาษาจีน หลักการสังเกตคำยืมภาษาจีนก็คือมักจะนำมาเป็นชื่อของอาหารการกินแล้วคุณครูบอกแล้วว่าคำยืมภาษาจีนเนี่ยมันมักจะมีรูปวรรณยุกต์อะไรบ้างคะ รูปวรรณยุกต์อะไรแล้ว รูปวรรณยุกต์อะไร
ตรีแล้วก็จัตวา
ตรี
อะไรนะ
ตรีแล้วก็จัตวา
ตรี จัตวาโทก็มีนะคะโทตรีจัตวาใช่ไหมคะลูก นิยมมานำมาเป็นชื่อของอาหารการกิน นะคะ นำมาเป็นชื่อนะคะหรือว่าเรียกเกี่ยวกับข้าวของเครื่องใช้นะคะมุ้งกีตะหลิวเก๋งโต๊ะเก้าอี้อะไรแบบนี้นะคะ เป็นคำที่เกี่ยวกับการค้าขายนะคะหรือว่าธุรกิจต่างๆ ใช้เห็นไหมคะเขาบอกว่าเป็นคำที่ใช้วรรณยุกต์ตรีจัตวาเป็นส่วนใหญ่แต่วรรณยุกต์โทก็ปรากฏให้เห็นเหมือนกันใช่ไหมคะลูก แล้วถ้าเป็นคำยืมภาษาอังกฤษเราจะมีรูปแบบ ในการยืมสองรูปแบบก็คือในลักษณะของคำทับศัพท์แล้วก็ในลักษณะของศัพท์อะไรคะ
ศัพท์บัญญัติ
ศัพท์บัญญัติใช่แล้วค่ะถ้าทับศัพท์เนี่ยเขาอ่านอย่างไรเราก็มาเขียนในรูปแบบของภาษาไทยให้อ่านออกเสียงเหมือนกับของเขาใช่ไหมคะ ถ้าฟาร์มเขาใช้ฟาร์มเราก็ใช้ฟาร์มแค่เขาเขียนเป็นภาษาอังกฤษเราเขียนเป็นภาษาไทยแต่อ่านออกเสียงเหมือนกันนะคะต่อไปถ้าเป็นศัพท์บัญญัติเขาใช้อย่างไรเรามาบัญญัติศัพท์ขึ้นใหม่ เราบัญญัติขึ้นเองได้ไหมหรือใครต้องเป็นคนบัญญัติขึ้นมา ใคร ราชอะไรคะ
ราชบัณฑิตยสถาน
ราชบัณฑิตยสถานราชบัณฑิตยสถานเนี่ยกำหนดมานะคะ
ราชบัณฑิตยสถาน
ทีนี้เรามาดูแบบทดสอบข้อแบบทดสอบที่3ข้อที่1นะคะพร้อมหรือยังช่วยกันตอบนะคะช่วยกันตอบ แบบทดสอบที่3ข้อที่1ถึง3เขาบอกว่าคำในข้อใดนะคะไม่ใช่คำที่ยืมมาจากภาษาต่างประเทศแสดงว่ามันต้องเป็นคำอะไรคะลูก ต้องเป็นคำอะไรไม่ใช่คำยืมแสดงว่ามันต้องเป็นค
ไทยแท้
คำไทย
ำไทยแท้นะคะคำไทยแท้ แล้วลักษณะของคำไทยแท้เนี่ยเป็นอย่างไรคะ ลักษณะของคำไทยแท้เป็นยังไงลูก ตัวสะกดเป็นยังไง
มีตัวสะกดตรงตามมาตรา
ตัวสะกดตรงตามมาตรานะคะถ้าคำนั้นประสมด้วยสระไอต้องเป็นสระไอไม้
ม้วน
ไม้ม้วนนะคะส่วนใหญ่จะเป็นคำโดดหรือคำพยางค์เดียวแต่ถามว่าเป็นคำสองพยางค์สามพยางค์ได้ไหมได้นะคะแล้วก็จะไม่นิยมใช้พยัญชนะโสสาลาสบฤษีคอระฆังแต่ก็มีคำยกเว้นเหมือนกันใช่ไหมคะลูกอ่ะทีนี้เรามาดูข้อที่1นะคะข้อที่1มีคำว่าศึกษา บังเกิดข้อศอกบูหงาคุณครูเรียกให้ตอบดีกว่า ใครที่คุณครูถามแล้วนะคะแล้วนักเรียนที่ตอบคุณครูก็ถือว่าไม่มานะคะ อ่ะโผล่หน้าขึ้นมาเลยเดี๋ยวถ้าคุณครูเห็นหน้าใครคุณครูก็จะติ๊กชื่อไว้ให้ส่วนคนที่ปิดกล้องเนี่ยคุณครูต้องถามก่อนนะคะถ้าคุณครูถามแล้วไม่ตอบเนี่ยก็คือถือว่าไม่มา แต่ถ้าคนไหนที่คุณครูเห็นหน้าคุณครูจะเช็คไว้ให้แล้วก็ต้องเห็นตลอดนะคะ ปุรินัท ภูรินัท
ครับ
ภูรินัทคำว่าศึกษาเนี่ยเป็นคำไทยแท้ไหมคะ เป็นไหมลูก
เป็นครับ
เป็น เป็นยังไงภูรินัทศึกษาจากตรงไหน
คำว่าสืบครับ
ศึก ศึกแล้วสาล่ะ ศึกในที่นี้เหมือนกับคำว่าข้าศึกไหมคะ เอาเพื่อนช่วยหน่อยเร็วศึกษาในที่นี้เหมือนกับคำว่าข้าศึกไหมคะ
ไม่ใช่
เหมือนค่ะ
เหมือนค่ะดูดีๆดูดีๆ มันคนละความหมายกันนะคะคนละความหมายกัน
ไม่ ไม่
ไม่เหมือนครับ ไม่เหมือนครับ
จ้าไม่เหมือนนะคะมันไม่เหมือนกันมันคนละความหมายกันนะคะศึกษาเนี่ยมันไม่ใช่คำไทยนะคะแล้วใครบอกคุณครูได้บ้างว่าศึกษาเป็นคำภาษาอะไร
สันสกฤตครับ
สันสกฤตนะคะเพราะมีสศาลาสบฤษีใช่ไหมคะ เป็นคำยืมภาษาสันสกฤตนะคะนักเรียนสามารถจดโน้ตลงไปในของตัวเองได้นะคะ ต่อไป แอม
ค่ะ
คำว่าบังเกิดแอมคำว่าบังเกิดเนี่ยเป็นคำยืมภาษาอะไรคะลูก มีคำว่าบังบำบันอยู่ด้านหน้าเป็นคำยืมภาษาอะไรคะ
เขมรค่ะ
อะไรนะลูก
เขมรค่ะ
เป็นคำยืมภาษาเขมรนะคะเป็นคำยืมภาษาเขมรเพราะมีคำว่าบังบำบันนำหน้าใช่ไหมคะต่อไปคำว่าข้อศอกมีโสศาลา มีโสศาลาแต่มันเป็นคำยกเว้นนะคะก็คือศอกศึกศึกที่หมายถึงศึกสงครามนะคะอันนี้เป็นคำยกเว้นเพราะฉะนั้นคำว่าข้อศอกเป็นคำชนิดไหนคะลูก คำชนิดไหนคำยืมหรือว่าคำไทยแท้
คำไทยแท้
คำยืมหรือคำไทยแท้คะลูก
คำไทยแท้
คำไทยแท้นะคะต่อไป ปนุษ ปนุษอยู่ไหมคะ
อยู่ครับ
อยู่นะคะปนุษบุหงานะคะบุหงาเป็นคำยืมภาษาอะไรลูก
ภาษาชวาครับ
เก่งมากนะคะอันนี้ในป.6 ของเราไม่มีเรียนภาษาชวาแต่แสดงว่าเราเนี่ยนำความรู้ของป.5 มาใช้ได้เพราะป.5 เราเรียนเกี่ยวกับคำยืมภาษาชวามาลายูไปด้วยใช่ไหมคะโอเคเก่งมากแล้วสรุปว่าข้อนี้ตอบอะไรคะกขคหรืองอคะลูก ตอบอะไรตอบอะไร
คอควาย
คอควายนะคะตอบคอควายต่อไปข้อที่สองนะคะข้อที่สองคนที่ไม่เปิดเนี่ยจะไล่ถามนะคะไม่เปิดกล้องจะได้เช็คชื่อไปด้วยส่วนคนที่เห็นหน้าอยู่แล้วก็โอเคเช็คชื่อได้นะคะไม่ต้องไป เรียกอยู่ เดี๋ยวดูก่อน บุญโยดม ใครอยากเข็มเหรอคะ ใช่หรือเปล่า
ใช่ ใช่ครับใช่
โอเคเข็มกอไก่มะพร้าวมะพร้าวเป็นคำชนิดไหนคะคำไทยแท้หรือคำยืมภาษาต่างประเทศ คำไทยแท้หรือคำยืมภาษาต่างประเทศคะ มะพร้าวมาจากการกร่อนเสียงนะคะจากคำว่ามะพร้าวเป็นคำว่ามะพร้าว พอจะได้ไหมคะ อานาคำว่ามะพร้าวเป็นคำไทยแท้หรือว่าคำยืมภาษาต่างประเทศคะ
ไทยแท้ค่ะ
เป็นคำไทยแท้นะคะคำว่ามะพร้าวเป็นคำไทยแท้เกิดจากการกร่อนเสียงให้สั้นลงนะคะจากคำว่ามะพร้าวเป็นคำว่ามะพร้าว เพชรธนพลอยู่ไหมคะ ว่านัก
อยู่ครับผม
เรียน อยู่ไหมลูก
อยู่ครับ
อยู่ครับคำว่าฤาษีเป็นคำยืมภาษาต่างประเทศหรือว่าเป็นคำไทยแท้คะ
ยืมภาษาต่างประเทศครับ
แล้วยืมมาจากภาษาอะไรมีคำว่ารือมีตัวรืออยู่ยืมมาจากภาษาอะไรคะ
สันสกฤตหรือเปล่า
สันสกฤตโอเคขอบคุณค่ะยืมมาจากภาษาสันสกฤตนะคะต่อไปคำว่าสุขสันต์นะคะคำว่าสุขสันต์ถิงถิง คำว่าสุขสันต์เนี่ยเป็นคำยืมภาษาต่างประเทศหรือว่าคำไทยแท้คะลูก
คำยืมภาษาต่างประเทศค่ะ
ต่อไปคำว่ากีฬา นะคะคำว่ากีฬากีฬามีตัวอะไรให้เราสังเกตครับเพนพิชยา เพนพิชยาคำว่ากีฬาเนี่ยเป็นคำไทยแท้หรือคำยืมภาษาต่างประเทศคะลูก
คำยืมค่ะ
คำยืมยืมมาจากภาษาอะไรคะ มีลอจุฬาอยู่ยืมมาจากภาษาอะไรคะ บาลีหรือสันสกฤต
อืม บาลีค่ะ
บาลีนะคะมีลอจุฬาอยู่ถ้าเป็นสันสกฤตต้องมีตัวอะไรให้เราสังเกต
ทอนางมณโฑ
ทอนางมณโฑเก่งมากนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้คำที่เป็นคำไทยแท้ก็คือคำว่ามะพร้าวนะคะเกิดมาจากการกร่อนเสียงนะคะจากคำว่ามะพร้าวเป็นคำว่ามะพร้าวต่อไปข้อที่3ค่ะนักเรียนอ่ะ คำในข้อใดไม่ใช่คำที่ยืมมาจากภาษาต่างประเทศนะคะถามซอริสคำว่าต้นปาล์มเนี่ยเป็นคำไทยแท้ไหมคะ
ไม่ ไม่ครับ
ไม่ใช่ นะคะไม่ใช่ทำไมถึงไม่ใช่ลูก
เพราะมีตัวการันต์ครับ
เพราะมีตัวการันโอเคเก่งมากนะคะอานัทคำว่าปรสิตเป็นคำที่ยืมมาจากภาษาต่างประเทศหรือคำไทยแท้คะ
ยืมมาจากต่างประเทศครับ
เพราะว่าอะไร
มีสอเสือครับ
มีสอเสือแล้วตัวสะกดตรงมาตราไหมคะ
ไม่ครับ
ไม่ตรงนะคะก็เลยไม่ใช่คำไทยแท้นะคะต่อไปคำว่าประชาบาลนะคะประชาบาลนายวรดาประชาบาลเนี่ยเป็นคำไทยแท้หรือคำยืมภาษาต่างประเทศคะ
ว้าว
นายวรดาวรดารุ่งเรือง
คำไทยแท้ค่ะ
คำไทยแท้ดูใหม่ซิดูใหม่ดูใหม่ ดูใหม่เร็วๆ ตัวสะกดตรงมาตราหรือเปล่า นายนายนายตัวสะกดตรงมาตราไหมลูก นายอย่าหายไป หายแล้วเหรอ อ้าวเปตองเปตองช่วยเพื่อนหน่อยค่ะเปตอง คำว่าประชาบาลมีตัวสะกดตรงมาตราไหมคะ
ไม่ค่ะ
ไม่แสดงว่าเป็นคำไทยแท้ไหมลูก
ไม่ค่ะ
ไม่ใช่นะคะต่อไปมาร์คนววิทย์ มาร์คนววิทย์ มาร์ค ครับมาร์คคำว่าพิชิตเป็นคำไทยแท้ไหมลูก เป็นไหมคะ เป็นไหมลูก อิ่มอุ่นช่วยเพื่อนหน่อยเร็วคำว่าพิชิตเป็นคำไทยแท้ไหมคะ
ไม่ค่ะ
เพราะว่าอะไรคะลูก
มันเป็นตอเต่าไม่ใช่ดุกดิกครับ
ตัว นะคะ ตัวสะกดไม่ตรงตามมาตราใช่ไหมคะ ต่อไปคำว่าเทนนิสนะคะคำว่าเทนนิสวสุเทนนิสเป็นคำไทยแท้ไหมคะ
ไม่ครับ
เพราะว่าอะไรลูก ตัวสะกดตรงมาตราไหมคะ
มันทับ ไม่ครับ
ไม่ตรงนะคะ ต่อไปค่ะคำว่าวิเคราะห์โชกุนคำว่าวิเคราะห์เป็นคำไทยแท้ไหมคะ โชกุนโชกุน
ไม่ครับ
ไม่นะคะ เพราะว่ามีตัวอะไรคะลูก
ตัวการันต์ครับ
มีตัวการันโอเคขอบคุณค่ะโชกุนต่อไปค่ะ งองูนะคะระฆังนะคะระฆังสิวัตระฆังเป็นคำไทยแท้ไหมคะ ระฆังเป็นคำไทยแท้ไหมคะแบงค์
เป็นครับ
เป็นนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีคอระฆังที่เป็นพยัญชนะที่ยกเว้นก็ตาม แต่คำว่าระฆังคำว่าโค้งเนี่ยเป็นคำยกเว้นใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะฟรุต ฟรุต ฟรุตมาเรียนไหมคะฟรุตมาเรียนไหมคะ ธันวรัตน์ ธันวรัตน์ มาระเป็นคำไทยแท้ไหมคะลูก
เป็นค่ะ
เป็นนะคะ เพราะฉะนั้นเราตอบข้อไหนคะกขคหรืององู ตอบข้อไหน ข้อไหนเป็นคำไทยแท้
งองู
งองูนะคะ ข้ององูตอบแบบหนักแน่นหน่อยนะคะต่อไปข้อที่4ถึงข้อที่7ข้อถามว่าคำในข้อใดเป็นคำที่ยืมมาจากภาษาต่างประเทศเมื่อกี้
ผมเพิ่งรู้ว่ามะระสะกดด้วยรอเรือ
อะไรนะคะ
ผมเพิ่งรู้ว่ามะระสะกดด้วยรอเรือ
ไหนอะลูกสะกดด้วยรอเรือตรงไหนอะ คำว่ามาระมอะมะโรอะระคนละพยางค์กัน
ผมนึกว่าสะกดด้วยลอลิงครับ ผมนึกว่าสะกดด้วยลอลิงครับ
อ๋อผมคิดว่าไม่ใช่สะกดสิลูกมันเป็นพยัญชนะต้นของพยางค์ต่อไปใช่ไหมล่ะเราคิดว่ามันอ่านว่ามันละใช่ไหม
ครับ
ใช่ไหมคะแม่
ใช่ครับ
จริงๆคำว่ามาระเนี่ยรอเรือนะคะลูกใช้รอเรือนะคะ โอเคไหม เมฆโอเคไหมคะ
โอเคครับ
โอเคต่อไปค่ะข้อที่4ถึงข้อที่7นะคะก็ถามว่าคำในข้อใดเป็นคำที่ยืมมาจากภาษาต่างประเทศเมื่อกี้หาคำไทยตอนนี้หาคำยืมนะคะ ข้อ4นะคะดำเนินพร้อมกำพร้าประท้วงดำเนินเป็นไม่เป็น
เป็น
เป็นยืมมาจากภาษาอะไรคะ
เขมร
เขมรนะคะ เพราะฉะนั้นเราได้หรือยังเขาบอกว่าคำในข้อใดเป็นคำที่ยืมมาจากภาษาต่างประเทศเราเจอหรือยังคะ เจอหรือยัง
เจอแล้วครับ
เจอแล้วแสดงว่าตอบข้อไหน
กอไก่
กอไก่
กอไก่นะคะส่วนคำว่าพร้อมกำพร้าประท้วงถึงแม้ว่าจะเป็นคำควบกล้ำแต่เราถือว่าคำเหล่านี้เป็นคำไทยแท้นะคะ ข้อที่เป็นคำที่ยืมมาจากภาษาต่างประเทศก็คือคำว่าดำเนินแล้วดำเนินเนี่ยยืมมาจากภาษาเขมรนะคะต่อไป ข้อที่5เวลาเป็นคำอะไรคะลูกคำไทยหรือคำยืม
คำไทย
คำไทยนะคะเวลาเป็นคำไทยจุฬาเป็นคำไทยหรือคำยืมคะลูก
คำยืม
คำยืมยืมมาจากภาษาอะไร
บาลี
บาลีนะคะยืมมาจากภาษาบาลีมะระเป็นคำไทยหรือคำยืมคะ
คำไทย
คำไทยท่าทีเป็นคำไทยหรือคำยืมคะ
ไทย
ท่าทีไทยหรือยืม
ยืมครับ
เป็นคำไทยนะคะเพราะฉะนั้นก
อ๋อเหรอ
ขคหรืองอ ตอบข้อไหน
ขอไข่
ขอไข
ขอไข่
่
ขอไข่นะคะยืมมาจากภาษาบาลีต่อไปข้อที่6ข้อที่6ทะเยงปิ่นโต ไทยหรือยืม ไทยหรือยืม นักเรียนดูมันจะมีอยู่แค่ข้อเดียวที่เป็นคำยืมนักเรียนคิดว่าข้อไหนที่เป็นคำยืม
ยืม
ขอไข่
ขอไข่คำว่ากราฟกราฟเนี่ยยืมมาจากภาษาอะไร
ขอไข่ครับ ขอไข่ครับขอไข่ครับ คำยืมอังกฤษครับ
อะไรนะคะ
อังกฤษ
อังกฤษ อังกฤษครับอังกฤษ
ใช่แล้วค่ะยืมมาจากภาษาอังกฤษทั้งกราฟทั้งมิเตอร์เนี่ยยืมมาจากภาษาอังกฤษแล้วยืมมาในรูปแบบของคำทับศัพท์หรือศัพท์บัญญัติคะ
คำทับศัพท์ครับ
คำทับศัพท์
คำทับศัพท์โอเคตอบข้อขอไข่นะคะต่อไปคนโทประแจตะไคร่ตะไคร่น้ำมหานักเรียนระงมกอเอี้ยะจำเนียนชมพูพวงเศษข้อไหนที่เป็นคำยืม
คอควายครับ
คอควายกอเยียะยืมมาจากภาษาอะไรกอเยียะกอเยียะ
ครับ หรือเปล่า
ภาษาจีน
จีนครับ
จีนแล้วจำเนียนล่ะคะจำเนียน
จีน เอ่อ
คอมเมนต์
เขมรใช่แล้วค่ะมีพยางค์แรกเป็นคำว่าจำส่วนตัวสะกดในพยางค์หลังมีรอเรือเป็นคำยืมภาษาเขมรตอบข้อ
คอควาย
คอ
คอควายครับ
คอควาย
ควายนะคะโอเคต่อไปมาดูข้อที่9นะคะ อ่ะ ข้อที่8ถึงข้อที่9เขาถามว่าคำในข้อใดอ่านถูกต้องนะคะข้อไหนอ่านถูกลูก จักเข
จักรครับ
ข้อแรก
ตุพระครับ
ครับ จักอ่านถูกครับ
เนอร์ ข้อกอไก่ใช่ไหมคะ ข้อกอไก่ ข้อขอไข่เนี่ยต้องอ่านว่าอะไรคะ
เหตุ
เหตุ
เพศครับ
เหตุข้อคอควายต้องอ่านว่า
พักครับ
พัก
พัก
พักข้ององูต้องอ่านว่า
กำเนิดครับ
กำเนิด
กำเนิดต้องมีอะไรโผล่มาด้วย
หอยหีบ
หอหีบ
หอหีบนะคะต่อไปข้อที่9อ่ะข้อไหนอ่านถูกข้อกอไก่ต้องอ่านว่า
รัฐบาล
รัฐบาลครับ
รัฐบาล
รัฐบาลไม่ใช่ขอไข่ต้องอ่านว่า
อัสดงครับ
อัสดง
ดง
อัสดงก็ไม่ใช่ข้อคอควายต้องอ่านว่า
มัชฉิมครับ
มัชฌิม
มัดชิมนะคะต้องอ่านว่ามัดชิมอันนี้ก็ยังไม่ใช่เพราะฉะนั้นเหลือข้ององูตำรวจอ่านว่าตำรวจถูกหรือยัง
ตำรวจครับถูกแล้วครับ
ตำรวจ
คะ
ถูกแล้ว
ถูกแล้ว
ถูกแล้วนะคะอ่ะข้อสุดท้ายเขาถามว่าการเขียนรูปแบบคำนำย่อความเนี่ยมีประโยชน์อย่างไรคำนำก็คือย่อความเรื่องนี้เอามาจากหนังสืออะไรใครเป็นคนแต่งอยู่หน้าที่เท่าไหร่แบบเนี้ยคำนำนะคะมีประโยชน์อย่างไรทำให้ทราบรายละเอียดของเรื่องไหมคะเรารู้ไหมคะว่ารายละเอียดของเรื่องมีอะไรบ้างในส่วนของคำนำ ไม่รู้ทำให้ทราบที่มาของเรื่องไหมคะว่าที่เรื่องนี้มีที่มาอย่างไร
ไม่ครับ
ไม่ทราบอ่ะทราบจุดประสงค์ของเรื่องไหมคะ
ไม่ครับหรือ
ไม่นะคะก็ยังไม่ทราบเพราะในคำนำเราบอกแค่ว่าเรื่องนี้ชื่อเรื่องว่าอะไรใครเป็นคนแต่งอยู่ในหนังสืออะไรหน้าที่เท่าไหร่ อ่ะนะคะไม่ได้บอกจุดประสงค์แล้วทำให้เขียนย่อความได้สะดวกขึ้นเกี่ยวกันไหมคะ
เกี่ยวครับ
จริงเหรอทำไมอ่ะลูก ทำไมทำให้เขียนย่อความได้สะดวกขึ้นอ่ะ
ไม่เกี่ยว อ่า
มันเกี่ยวกันไหมอะกับการเขียนย่อความได้สะดวกขึ้น ถ้าเราอ่านยังไม่เข้าใจเนี่ยเราจะเขียนได้สะดวกขึ้นไหม ก็ไม่ใช่ไหมคะ ลองดูใหม่ซิว่ามีประโยชน์อย่างไร
ทำให้ทราบที่มา
ทำให้ทราบที่มาของเรื่องนะคะ
ของเรื่อง
ว่าเรื่องนี้เนี่ยชื่อเรื่องว่าอะไร แล้วใครเป็นคนแต่งอยู่ในหนังสืออะไร ใช่ไหมคะ หน้าที่เท่าไหร่ทำให้ทราบที่มาเฉยๆนะคะ โอเค ครบ10ข้อนะคะ ใครสงสัยอะไรอีกบ้างคะ มีไหมคะ ถ้าไม่มีค่อยเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ อย่าลืม เตรียมหนังสือภาษาพาทีนะคะ เตรียมหนังสือภาษาพาทีมาด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ